ชื่อป้าชินค่ะ สุชินรักไข่เป็นคนพระพุทธบาทค่ะ
ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่ทุกเช้า ชีวิตเราก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แม้ระยะทางจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ วาสนาพาไปคุยกับคุณสุชินหรือป้าไส้กรอกหน้าโรงพยาบาล เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปติดตามกันค่ะ
ส่วนมากจะเรียกป้าไส้กรอกค่ะ ไม่งั้นก็เป็นป้าไส้กรอกวาสนาหน้าโรงพยาบาล ขายไส้กรอกขายลูกชิ้น มีไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกวุ้นเส้น แล้วก็จะเป็นไส้อั่วค่ะ ขายประมาณ3 ปีแล้ว แรกๆขายดีแต่พอเริ่มโควิดมาก็เลยซบเซาหน่อยนึง แต่ตอนนี้ก็พอได้ ก่อนโควิดสั่งของเดือนหนึ่งประมาณ 45,000 โควิดก็วันละ500-600มีลูก2 คนจ้ะ สามีก็มีแต่เขาอยู่บ้าน ไม่ได้อยู่ด้วยกัน อ๋อเขาติดเหล้าค่ะ กินเหล้าตั้งแต่ตี 5ยันนอนจ้ะ บอกว่าไปตายเอาดาบหน้าทำสวนอยู่ในเขาใหญ่สวนผลไม้สวนแก้วมังกรเนี่ย มะม่วง มะยงชิดตังไม่เคยเหลือ แต่ตอนนี้เหลือพอได้เก็บแต่พอได้มาขายไส้กรอกก็มีรายได้เพิ่มขึ้น มีตังเก็บ มีตังให้ลูกไปโรงเรียน มีตังซื้อรถ ถ้าใครจะมาชิมมาได้ทุกวันนะคะ หน้าโรงพยาบาลปากช่องนานา 4 โมงถึง 2 ทุ่ม ขายทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
ใครที่กำลังมีปัญหาขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ารอติดตามกันค่ะ
มีรถ2 คันแล้ว รถพ่วง